วอลเลย์บอลสาวไทยแพ้โปแลนด์ไป 2-3 เซตในเนชั่นลีก 2022 สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรายังตามอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวของนักตบลูกยางทีมชาติไทย ที่วันนี้ลงศึกพบกับทีมโปแลนด์และพ่ายไป 2-3 เซต รายละเอียดจะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 สนามที่ 2 ที่สมาร์ทอาราเนต้าโคลิเซียม เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับที่ 14 ของโลก และอันดับที่ 5 ของรายการ สถิติชนะ 4 แพ้ 4 เกมแรกของสนามนี้ชนะแคนาดา 3-0 เซต ซึ่งวันนี้ลงสนามพบกับโปแลนด์อันดับที่ 11 ของโลก และอันดับที่ 9 ของรายการ สถิติชนะ 3 แพ้ 2 ในเกมนัดนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวชิรเมธากุล ที่หลังจบแมตช์ชนะแคนาดาเจอปัญหาผู้เล่นติดโควิด -19 ถึง 8 คน แต่เวลานี้ได้ 5 ผู้เล่นเข้ามาเสริมเป็นกรณีพิเศษ โดย 6 คนแรกสตาร์ทเกมนี้ประกอบไปด้วย อัชราพรคงยศ พิมพิชยากกรำ แก้วกัลยากมุลทลา จรัสพรบรรดาศักดิ์ ชัชชุออนโมกศรี พรพันธ์เกิดปราด และมีณัฐพรสนิทกลางที่เรียกมาเสริมในสนามนี้ลงเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกสาวไทย แม้จะเผชิญปัญหาผู้เล่นติดโควิด แต่ผู้เล่นตัวหลักยังถือว่ายังเล่นได้อย่างรู้ใจ สู้กับโปแลนด์ที่อันดับเหนือกว่าได้อย่างสูสี ตั้งแต่ต้นเซต ขณะที่โปแลนด์นั้นรับบอลแรกไม่ดี และตีเสียไปเองในหลายจังหวะทำให้ไทยทำแต้มห่างไป 18-10 ก่อนจะชนะเก็บเซตแรกไปได้ ด้วยการชนะ 25-22 ไทยขึ้นนำ 1-0 เซตที่ 2 โปแลนด์แก้เกมมาได้ดีทำแต้มขึ้นนำแต่สาวไทยก็มาเน้นสมาธิและความแน่นอนไล่ตามเสมอเป็น 8-8 จากนั้นมาทำแต้มขึ้นนำแต่โปแลนด์มาใช้ลูกฮึดไล่มาเสมอกัน 18-18 ก่อนที่จะพลิกกลับมานำอีกครั้ง แต่สาวไทยยังไม่ยอมแพ้ รับบอลแรกได้ดี และทำแต้มจากหัวเสาไล่เสมอเป็น 23-23 ก่อนที่จะดิวยาวและเป็นสาวไทยที่ชนะไปได้ 29-27 ทำให้ไทยขึ้นนำ 2-0 เซต เซตที่ 3 เซตนี้โปแลนด์ไม่พลาดทำแต้มขึ้นนำพร้อมกับอาศัยเกมรับที่เหนียวแน่น ไม่ปล่อยโอกาสให้สาวไทยตีตื้นขึ้นมา บวกกับเซตนี้สาวไทยมีตีหลุดไปเองทำให้โปแลนด์ชนะไปได้ในเซตนี้ 25-16 โปแลนด์ไล่มาเป็น 1-2 เซต เซตที่ 4 ช่วงต้นเซตทั้ง 2 ทีมผลัดกันนำและตาม ก่อนจะมาหยุดที่เวลาทางเทคนิค โปแลนด์นำ 12-10 โดยเซตนี้หลังจากนั้นมาติน่า ซิเนสกาและ เวโรนิก้า สลากอฟสกาก็มาทำแต้มช่วยให้โปแลนด์ชนะไปได้ 25-16 โปแลนด์ตีเสมอ 2-2 อย่างไรก็ตาม ตั้งแต่ต้นเซตเหมือนพิมพิชยาก๊กรัมจะมีอาการเจ็บและไม่ได้กลับลงมา และในเซตที่ 5 เซตตัดสิน โปแลนด์ที่มีความมั่นใจกลับมาทำแต้มออกนำแต่ลูกยางสาวไทยก็พยายามแก้บอลและขึ้นบล็อกได้ดี มาตีเสมอได้ 9-9 หลังจากนั้นโปแลนด์มาผิดพลาดเองทำให้ไทยขึ้นนำ 13-12 แต่สุดท้ายสาวไทยไม่สามารถรักษาสกอร์ได้ ถูกโปแลนด์แซงชนะ 15-13 ทำให้โปแลนด์พลิกกลับมาชนะ 3-2 เซต คะแนน 22-25 27-29 25-16 25-16 และ 15-13 ซึ่งไทยเก็บได้ 1 แต้มในนัดนี้ โดยแมตช์นี้ชัชชุออนโมกศรีทำคะแนนสูงสุดให้กับวอลเลย์บอลสาวไทยที่ 24 คะแนน สำหรับโปรแกรมของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยสัปดาห์ที่ 2 นัดต่อไป จะแข่งขันในวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน พบกับกระดูกชิ้นโตอย่างญี่ปุ่น เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน 31 นะครับ ขอขอบคุณเนื้อหาของข่าวนี้จากสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยและ PPTV HD 36 และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันล่าสุดของทีมสาวไทย ในศึกวอลเลย์บอลระดับโลก VNL 2022 ที่วันนี้พ่ายให้กับทีมโปแลนด์ 2-3 เซต และในศึกครั้งต่อไปเราจะเจอกับกระดูกชิ้นใหญ่ นั่นคือทีมญี่ปุ่น ซึ่งเป็นทีมเหนียวอันดับโลก ผลจะเป็นอย่างไร อย่าลืมส่งใจเชียร์ทีมไทยให้สุดแรงอีกครั้ง ในวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายนนี้ เวลา 18 นาฬิกาทางช่องวัน 31 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ ฝากชมโฆษณาอย่าเพิ่งกดข้าม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ